สวัสดีค่ะมาดามวันนี้นะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะ มาชมวิธีการกำจัดขยะนะคะ ที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ค่ะขยะก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งปฏิกูลนะคะที่ไม่มีใครต้องการนะคะ ถ้าเรานำขยะนะคะมาจัดการโดยการเผาทิ้งแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ขยะเนี่ยค่ะ ลดปริมาณลงมากนะคะ เพราะว่า ขยะตอนนี้นะคะ ได้ล้นโลกนะคะ ล้นทะเล และที่ต่างๆนะคะ มีขยะเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ ถ้าเราทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนะคะ และมาจัดการทิ้งแบบนี้นะคะ เหมือนที่เขต อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ได้นำขยะนะคะ เช่นพวกถุงพลาสติก ถุงกับข้าวที่ไม่ใช้แล้วนะคะ มาจัดการโดยการเผาทิ้งนะคะ เพราะว่า เป็นวิธีที่ดีที่สุดช่วงนี้นะคะ ถ้าเรานำขยะนะคะ ไปกลบใช่ไหมคะ ขยะก็จะไม่ย่อยสลายนะคะ เพราะว่าพลาสติกส่วนมากนะคะจะไม่ย่อยสลายนะคะ แต่ถ้าเรานำมาจัดการโดยการเผาทิ้งแบบนี้นะคะ รวมกับพวกขยะต่างๆที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ขยะที่ไม่ได้มีประโยชน์แล้วนะคะ นำมาจัดการเผาทิ้งเพื่อให้ บ้านเรือนและประเทศชาติของเรานะคะ สะอาดไม่มีขยะมูลฝอยนะคะ ค่ะ เราก็นำขยะนะคะ มาเททิ้งนะคะ และ ให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะเผาทิ้งนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้ได้ทำการเผาขยะทิ้งแล้วนะคะ เพื่อความสะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้ไม่ทิ้งพวกสัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะมาคุ้ยเขี่ยนะคะ อย่างเช่นพวก หมาใช่ไหมคะสุนัข แล้วก็มีพวกไก่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ทำให้ ขยะนะคะ กระจัดกระจาย ค่ะ นี่ก็เป็นธรรมชาติของ ชาวบ้านนะคะ ที่จัดการขยะแบบวิธีง่าย ๆนะคะ โดยที่นำขยะนี่แหละค่ะ มาจัดการ ทำการเผาแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะคะ ขยะก็จะ หมดไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกถุงพลาสติกและขยะต่างๆนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ได้พาท่านนะคะ มาชมการ กระจัดขยะนะคะมูลฝอย แบบชาวบ้านนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะ วันจะได้พาท่านนะคะ มาชมสาระดีๆนะคะ วันนี้พาท่านนะคะมาจัดการขยะมูลฝอย เพื่อให้บ้านเรือนนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ และไม่มีขยะนะคะ วันนี้วันขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ